วันนี้ตื่นแต่เช้าจ้ะมื้อนี้มานอนอยู่นากับแม่ ปกติสิบ่เคยตื่นเช้าเลย เบิ่งฟังเบิ่งเสียงเด้อจ้ะ ภารกิจก็คือแม่มาเก็บบักเขือจ้ะ นี่บ้านเฮาก็ส่ำนี้แหละจ้ะ มาหาผัก เพิ่นว่าให้มาเก็บบักเขือไปอ่อม อ่อมหมู นี่จ้ะ บักเขือปลอดสาร เสียงก็สิบ่เป็นตาฟังปานใดเด้อจ้ะ กำลังตื่น นี่เอาผักคุณตู่ไปนำ เก็บไปนำไปใส่อ่อม ไปอ่อมใส่กับผักชี พ่อปลูกผักชีไว้จ้ะ พ่อไปเก็บมานะ บ่ได้อยู่บรรยากาศแบบนี้เป็นหลายสิบปีแล้วจ้ะ ย้อนว่าอยู่แต่ในอำเภอแล้วก็ตื่นสายๆเนาะจ้ะ เทื่อสิลุกก็สองโมง มื้อนี้ตื่นมาดื่มด่ำบรรยากาศยามมื้อเช้าจ้ะ นี่ หอมๆเลย ใบแมงลักหอมๆเลยจ้ะ หรือว่าผักอีตู่บ้านเฮาจ้ะ ชีวิตก็มีการเปลี่ยนแปลงเป็นเรื่องธรรมดาเนาะค่ะ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะปรับให้เข้ากับสถานการณ์ได้จั่งใด นี่บักเขือฉ่ำๆเลย ตื่นมาฟังเสียงไก่ฮ้องจ้ะ เสียงนกฮ้อง เสียงนกน้อยๆเจี๊ยวๆเจี๊ยวๆกันจ้ะ คุยกันยามมื้อเช้า สงสัยสิไปหา สิคุยกันว่าสิไปหากินไส บักเขือหวานๆจ้า ไปกินกับป่นก็ดี แต่ตอนนี้แม่ว่าจะให้ ให้เอาไปออมจ้ะ ดอกสีม่วงงามๆ นี่ดอกบักเขือ นี่ตัวนี้คือสิแก่ละ เอาไว้ดน หลังจากเก็บบักเขือเสร็จแล้วจ้ะ เราก็จะมาเก็บตะไคร้เนาะจ้ะ บ่ได้เอามีดมาปาดดอก เอามือหมุนเอาโลด <laughs> ลืมถือมีดมานำ ได้มาแล้วจ้าตะไคร้ ท้องฟ้ากำลังงามๆจ้ะ ตอนนี้ประมาณเจ็ดโมงแล้วจ้ะ รถนักเรียนก็แล่นละพุ่น รถนักเรียนไปรับนักเรียนเนาะจ้ะ เช้านี้ก็มีหมอกจ้ะ มีหมอกน้อยๆ อยู่ใกล้ๆนนหมอกจ้ะ บรรยากาศสดชื่นแฮงจ้ะ เสียงนกฮ้องเจ้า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 กัน เรียบร้อยจ้า วัตถุดิบเฮาบ่ต้องซื้อเนาะค่ะ หาเก็บเอานำนานะเฮา ปลูกไว้ถ้ากินจ้ะ คลิปนี้อ้อมก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะจ้า พามาชมบรรยากาศยามเช้าเนาะจ้ะ อยู่บ้านเฮา อากาศสดชื่นแฮงจ้ะ โน่นนกบิน เสียงนกเสียงไก่ บรรยากาศหมอกเช้าๆจ้ะ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ